ไม่ก็เลยออกเก้าศูนย์หกผมก็เลยถือสามล้านผมยังจำได้อยู่นะครับ ปีนี้ห้าหนึ่งแปด ออกสี่หนึ่งแปดตอนแต่ว่า ผมก็วงกลมไว้แล้วได้สิบแปดแต่ผมไม่ได้เอาขึ้นมา ผมไม่ได้เอาขึ้นมาผมก็เสียดายอยู่เอาตรงๆผมไม่ได้ตัดพี่น้องเลย เออ เสียดาย กลับไปเฮี้ยนตัวที่ผมวงไว้ก็คือสิบแปดกับสิบเจ็ดแม่นบ่ล่ะครับแล้วก็บ่ได้ตัดบัดนี้แต่ว่าซื้อ ห้าหนึ่งแปดนี่บักหลายเลยประมาณพันหนึ่ง กันคือก็ได้เก้าแสนว่าถือซ้ำนะครับบ่ได้เงินจักบาทงวดนี้ลอตเตอรี่ก็บ่มีหยังเลย
วันนี้ซ้ำเหรอ วันนี้เอาซ้ำ
เอาอีกบ่ครับเอาห้าหนึ่งแปดอีกบ่เฮาเออหาออกสิ
เอาอีกเอาอีกวันนี้ละ
ผมก็สิติดไปอยู่เด้อห้าหนึ่งแปดพี่น้องไอ้ห้ามันออก แล้วมาที่นี่งวดนี้ ถ้างวดเมื่อกี้เนี่ยมันเลือกเลขวิ่งระหว่างหากับหนึ่งเขาเลือกหาหาบ่มามาที่นี่งวดนี้เนี่ยถ้าเลือกเลขวิ่งถือมันก็จะเข้าอีกหางวดติดเลย หลังจากนี้ไปถ้าทางงวดนี้เขานะงวดนี้ก็เลขวิ่งเขากับหนึ่งนั่นแหละ สิบหกเมษายนนี่จะให้หนึ่งไป ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับเนาะ อ่าแสนเปอร์เซ็นต์เริ่มกลับมาแล้วได้คำเบามาที่นี่อ่า แล้วมีหนึ่งอย่างแน่หนึ่งหก หนึ่งสองสองหกแล้วก็ หนึ่งสี่ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นแค่แนวทางนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งสองสองหก แล้วก็หนึ่งสี่สามตัวมีสองหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกสี่สองหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกสี่หรือหนึ่งสี่หกก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวกันนี่ห้าหนึ่งแปด ห้ามันไปออกงวดหนาอย่าอย่ามันเป็นนะครับแล้วก็เม็ดเดียวคือหนึ่งหกหกหนึ่งแต่ว่าผู้ใดซื้อหนึ่งหกเนี่ยก็ไหวแล้วเด้อซื้อสิบเก้าไว้นำเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลับหัวครับเดี๋ยวมันจะกลับหัวแล้วก็เลขหนึ่งเก้าเป็นเลขประจำตัวปู่อยู่แล้ว พอปู่มาวันที่สิบเก้านะครับ อ่าเลขมันก็จะออกดูได้สิบเก้าเนี่ยนี่ออกแล้วออกอีกอยู่นะครับเนาะแต่มากสุดเลยกับหนึ่งสองหกหนึ่งเนี่ยมากมากตัวนี้เลย เลขขึ้นว่าขันออกสิบหกเลยกับขึ้นว่าตัวนี้ถ้าถูกขั้นในจุดอยู่ผมขั้นในจุดอยู่เมื่อกี้กับเมื่อน้ำวงในไป <laughs> ห้าแปด โอ้ยเนาะ โอ้ยห้าแปดผมมาใส่สุดขีดขึ้นกันละเมื่อกี้ อืม เห็นอะไรได้แปดมันแปดเนื้องเนาะโอ้ย พอวงในมันมาหลายงวดมาแล้วครับคือว่าโอ้ให้งวดเดียวก็อัดเลยแล้วเรียบร้อยดีเหมือนเลยที่ถือมาแปดเจ็ดผม แล้วก็อ่าในช่วงวันที่อ่าตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพจจริงระบาดมันระบาดนักถึงขั้นเข้าไปกุ้มผมไปเตะผมออกจากห้องไปเตะแอดมินออกปั๊บปลอมตัวเป็นแอดมินผมปลอมตัวเป็นผมปักเว็บพนันมาที่นี่เนี่ยมันเห็นจังสี่ได้เดี๋ยวนี้ มันเข้ากลุ่มแท้เด้ไปเตะ
สวัสดีครับแม่ประนอม
ผมออกแล้วปลอมตัวเป็นอาจารย์น็อตตี้แทนกับปักเว็บพนันคนก็คือดราแมนคนก็ไปเล่นนะมันไอ้กดออกได้พี่น้องแล้วก็ไลฟ์ครับแอดเพื่อนไปหาทักไปหา หลายครับ ช่วงนี้เพจปลอมนะครับแล้วแล้วก็วันที่สิบแต่ว่าช่วงนี้อาจารย์ วางให้ส่งน้ำปู่ได้แล้วนะครับแต่ว่าวันที่สิบหกเมษายนเนี่ยมีงานใหญ่นะครับก็คืองานวันไหลสงกรานต์ปีที่สามนะครับปีแรกที่เราจัดก็คือปีหกสอง แล้วก็มาปีหกห้าแล้วก็เอ้ยมาปีหกห้า อันนี้หกอย่างเอ้ยมาปีหกหกแล้วก็มาปีหกเจ็ดเลยนะครับหลายคนถามว่าทำไมปีแรกต้องเป็นหกสองเพราะหกสามหกสี่เนี่ยมันติดโควิดครับเลยไม่ได้จัด
ปีหกเจ็ด
อ่า จำได้ว่าปีก่อนไปดูคลิปนะผมทั้งไห้ทั้งขึ้นไปประกาศทั้งเวทีว่าผมถือเลขสามตัวอยู่นี่เก้าศูนย์หกนะครับสามล้าน ขอโทษนายอำเภอขอโทษผู้กำกับเด้อผมถือเลขสามล้านทั้งบอกทั้งไห้ครับ เพราะวันที่สิบหกนี่เขาจะมีงานวันไหลที่หมอลำครับดารามาหลายยกมือวันที่สิบหก ขอให้ถึงเลขเนาะมันยังเต้นมวน <laughs> ว่าถึงนี่เต้นมวนเด้ มวนคือเก่าแล้วว่าถึงแห้งกินเหล่าหลายดิ <laughs> เอา กะซ้ำนี่เดี๋ยวมือแรงผมก็จะไปจุดเลขธูปผมบางว่าช่วงนี้แม่ผมป่วย
อาจารย์ยังไม่ได้จุดหรอครับ
ไป บอบอครับขั้นที่สุด ไปหาหมอหมู่บ้านหมอสงสัยว่า
อาจารย์ยังไม่ทันได้จุดเลขธูปนะครับท่านผู้ชม
มีเลือดออกในสมองครับ เพราะว่าเรามีอาการปวดหัวมาสองอาทิตย์แล้วปวดไส้ แล้วก็
อาจารย์จะจุดคืนนี้ครับ
หมอหมอล่อ ที่ที่สแกนก่อนครับว่ามันจะเป็นอย่างค่ะ
พรุ่งนี้ก็รอลุ้นเลขธูปนะครับ
แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ปวดหลายหรอกเราขับรถไปหน้าอยู่เมื่อกี้ผมที่ที่ผมมาเนี่ยผมไปหาแม่ก่อน ไปห้องเอาแม่กูเสียแบบนี้นี่ ไปหาหมอล่ะคือตวงไว้แห่เดี๋ยวละคน จักเศร้าว่าเศร้าหาหมอขับรถไปหน้าผมครับไปบักไก่ได้หน้ากันเลยที่ไปเองขับรถใหญ่เด้โอ้ยเนาะสนอกก่อนที่ไปหาหมอนี่ไปว่าได้ ซ้ำตลกมันมาเหยียบก้านบักฮวงอะไร โอ้ยเจ้าเหยียบมาดูงูเห่าโอ้ยข่อยว่าอยู่ขาข่อยขึ้นจีขาดล่ะ เพราะว่าเป็นก้านบักฮวงเศร้าเจ็บแม่ผมข่อยเป็นจังสั่นล่ะแต่ว่ากะ ว่าอยากให้เราเป็นอย่างไรดอกเพราะว่าถ้าเลือดออกในสมองเนี่ยโมโหว่ามันมันเป็นอย่างเนาะนะครับ เราก็ย่านเนื้องอกเพราะว่ามันปวดมาสองอาทิตย์ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็เป็นเส้นเลือดตีบ พิการไปสามมือแต่เราอะดวงดี คนอื่นเขาเป็นอ่ะเขาพิการไปเป็นปีหมดเลยแต่เรากับสามมือมือต่อมาเราก็ย่างเลยเลยใช้ชีวิตได้ปกติครับนี่คือข้อดี แต่ว่าเราก็ปวดหัวว่าหาย แม่หกสิบหกล่ะครับ หกสิบหก คือเวลาเลขเขาคักมันจะเขาครอบครัวเหมือนเอื้อยผมเนี่ยแข็งแรงดีๆก็เป็นโรคหัวใจว่าไงครับ พี่สาวก็เป็นหมอเนาะเป็นโรคหัวใจ ช่วงวันหนึ่งผมก็จอยคักไปบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ผมกลับมาแล้วจนได้ซ่องกล้องตอนเลขเขาคักๆช่วงแปดงวดติดน่ะสองกล้อง เพราะว่าไปท้ายนี่เลือดออก ท้ายนี่มีแต่เลือดผมว่ามาเพราะว่าพ่อเนี่ย เราก็ตายที่สามหนึ่ง เจ้าภาพผมกับที่สิบหกที่น้อยอย่างเงี้ยคืออยู่สายนี่อายุบ่ยืนปานใดครับพ่อนี่ที่สามกับเสียชีวิตเลย บัดนี้นี่มือน่ะผมก็ทายเป็นเรื่องว่าป๊อดเด็กเขาบัดนี้ตายซะเนาะถึงยานตายถ้าไปซองมาใครอยู่บ่เป็นมะเร็งครับใครอยู่ ออกจากห้องผ่าตัดมาเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนละในคลิป <laughs> ละเมอละเมอขนาดผ่าตัดยังบ้าเรื่องเลขอยู่หมอซื้อว่าสั่นละหมอดอกเก้าหนึ่งในงวดนั้น เอางวดนี้เดี๋ยวรอจุดธูปคันธูปขึ้นมาตัวไหนล่ะก็สิมั่นใจแต่ว่า ผมคิดว่า ถ้างวดนี้เลขวิ่งเขาเข่าเขาก็จะเข่ารั่วเลยหางวดติด เพราะว่าถ้ามันกลับมาแล้วก็จะกลับมายาวเลยแต่ว่า ช่วงนี้มันก็เก๋ๆอยู่ มอนิ่งงวดที่จะถือกับมีปัญหา ท่านได้แล้วอยู่เด้อน่ะ ท่านได้แล้วอยู่ครับมาไหม มาตุยเงาอยู่ มันจะเอาจนผมวางมือหมดละ นะครับบ่บ่บ่ขั้นได้อย่างขึ้นอยู่ ยิงเงินใส่แล้วเดี๋ยวออกมาคืนเด้อ เอาไปหาไรข้าวโพดเลย นี่ครับ บ่บ่ขั้นแล้วครับบ่ขั้นให้ขึ้นอยู่ มันมีเงินจ่ายลุงน้องกันเด้อออกมาเด้อ สาธุครับเด้อ ขอให้ได้ขึ้นหลายก็เก่าเอาไปรอดกันผมถือหกสิบล้านเราไปเล่นน่ะ งวดนี้ก็ว่าที่ถือหกสิบล้านละ งวดได้ก็ว่าคิดคิดตลอดแต่ว่าถือจะเกีย มีแตังวดน่ะ เอาเดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะเบิกเนตรนะครับวันนี้ก็ บรรยากาศเบาๆนะครับเนาะส่วนช่วงสงกรานต์นี่คนที่หลายแล้วคนที่ล้นแล้วช่วงนี้เขาก็สำบายเนี่ย บ่ได้มาน้ำกันบ่ครับเนี่ย
บอกได้มา
คือใส่เสื้อโอ้ซื้อไม่ใส่บ่
มาอุตรดิตถ์ครับ มาเมื่อวานมาคนหนึ่งครับ
คนมาก
เมื่อวานมาครั้งแล้ว
อันนี้
อ๋อ
อันนี้รอครับ
ขอนแก่น
ครับ แม่มาผู้เดียวบ่เด้
อยู่หน้าก็น้องกับหลานมาจากขอนแก่น
อ๋อ สามกลุ่มมันบ่ครับอยู่นี่
มาทั้งครอบครัว
เห็นแต่ในยูทูบ เพิ่งมาครั้งแรก
ที่มาหลายเทื่อแล้วแม่นบ่
มามาครั้งแรกครับ
อ๋ออยู่ไสครับนี่
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์พี่น้อง เออ ว่าแม่นอยู่ใกล้
ตามเพจตามเพจแต่อยากมาตั้งนานแล้วใจอยากมา
โอ้เคยถูกหวยด้วยไหมครับ
แฟนเคยถูก
โอ้ถูกงวดไหนบ้างครับเนี่ย
เพจแรกเลย
ตั้งแต่แรกๆเลยบ่
แรกๆนู่นเลย
ตั้งแต่แปดงวดช่วงนู้นบ่
ก็เลย
โอ้เหมือนกันเลยตัวนี้
แต่นู้นเลยนะ โดน
โอ้มาสั่งอย่างนี้เอาใช่
เอาตรงนี้เลย
ช่วงนี้ผมก็ตอบไม่ได้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
ผมก็ยัง
มันปลอมเนียนครับ
ขนาดจะแทงหวยยังไม่กล้าเลย
ครับของจริงเนี่ยจะไม่มีเลยถ้ามีขายหวยอะไรนี่
ถ้าแทงหวยยังไม่กล้าแทงเลย
ครับ
จะแทงเลข
มันปลอมเลขก็ปลอมนะมันปลอมมั่ว
นั่นแหละ
ครับ แต่ว่าแล้วก็เข้ากลุ่มแล้วเนาะ
เข้า
ครับ
แต่ไม่ได้เข้า พี วี ซี อะไร
พี ไอ พี
วี ไอ พี
ต่อพี่มีซี่ไอพี่แล้วนะ มันเข้าไม่ได้แล้ว พี วี ซี มันเล็ก เห็นไหม
พอไทยครับ
<laughs> เราพี่เหมือนกัน วี ไอ พี เหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปเข้ากับน้องข้างในก็ได้เดี๋ยวผมบอกให้ครับแล้วก็เข้าไป
ครับครับครับเดี๋ยว
ช่วงนี้ขนาดกลุ่ม V ผมก็โดนยึดไอ้พวกเพจปลอมมันเข้ามาแล้วมันก็ไปเตะผมออกแล้วอย่างที่ว่าถ้าเราเห็นมีการวางลิงก์ในกลุ่มอ่ะแปลว่ากลุ่มโดนยึดไปแล้วให้กดออกได้เลย มันไปหลอกลวงคนแล้วเขาก็แจ้งความจับผมว่า คนไหนคิดว่าผม วันหนึ่งที่อะไรไม่รู้อยู่บางปูโทรมาเฮ้ยน็อตมึงเป็นอาจารย์คุยอะไรมึงหลอกแม่กูอะไรประมาณนี้แม่กูถูกหวยกับมึงแล้วมึงไม่จ่ายอะไรประมาณนี้ผมผมไม่ได้ขายพี่
นั่นแหละ
แต่คนจะไม่เชื่อไม่ขายไงหน้ามึงอ่ะเขาจะพ่อมึงก็หน้าผมอยู่แต่ชื่อบัญชีก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันเยอะครับมันตอนนี้มัน เยอะ เยอะมากไปหลอกคนวันละสามแสนสี่แสนคนก็เสียตังค์นะมันเก่งนะไอ้พวกนี้
ครับ ครับ
มันก็เก่ง ครับ ฝันบอกมาขึ้นฝันมาอย่างไร
งวดแรกวิ่งแต้มหนึ่ง
โอ
คือ้สี่เก้าหนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ
ก็ว่าพลาดแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งเอ๊ะต้องมาเปิดเลขกับอาจารย์เราก็นี่
อ๋อ มาเปิดดวงวะ
มาเปิดดวงเปิด
ฝันบ่ ผมฝันมาอย่างนี้แหละผมจำบ่ได้ แต่ว่าเกี่ยวกับตำรวจนี่แหละ
เจอคนแบบนี้แล้ว
เกี่ยวกับเลขสิบเก้าใครอีกแล้ว
เก้า
คือให้หกหนึ่งเม็ดเดียวเนี่ยผมกลัวสิบเก้าอยู่แล้ว ผมจะเขียนลงอีกผมพยายามมันไหลแล้วผมก็จริง
ครับครับครับ
น้อยวันนี้แหละครับอาจารย์
อาจารย์น็อตตี้นะครับเจ้าของตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตครับวันนี้อาจารย์จะมาแจ้งเรื่องวันงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขั้นตอนการส่งน้ำองค์ปู่ส่งน้ำองค์ย่านะครับเนาะ นะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอจะแจ้งวันงาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ย้ำวันงานย้ำตัวเลข แล้วก็
ด็อกด็อกนิวนะครับ
บอกวิธีส่งน้ำปู่ในเป็นขั้นตอนนะครับเนาะ
มาดูขั้นตอนและวิธีการส่งน้ำปู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ
ก็เริ่มแรกเลยนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนว่าตั้งแต่วันนี้ก็คือสี่มีนาเนี่ยเอ้ยสี่เมษาเนี่ยเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบแปดจะมีพิธีส่งน้ำปู่นะครับการส่งน้ำปู่ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเยอะนะครับแต่งานใหญ่จะไปอยู่ในช่วงระหว่างวันที่สิบจนถึงสิบ หกจนถึงสิบแปดนะครับแล้วก็ใหญ่จริงๆก็คือวันที่สิบหกเมษายนขอเรียนเชิญทุกคนเที่ยวงานวันไหลสงกรานต์ปีที่สามนะครับเนาะพบกับวงดนตรีเอนุชาเด้าฟ้าปิ้นหงฟ้าหงสานุ่นธิดาแล้วก็ทองเบศทับถนนนะครับเนาะเริ่มเวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือบ่ายสามโมงเย็นจนถึงสามทุ่มนะครับพี่น้องในงานก็จะมีการเล่นน้ำอุโมงค์น้ำแล้วก็ ทั่วไปมาเต้นมาฟ้อนหมอลำน้ำกันนะครับโดยขอให้ถึงเลขในมือนานด้วยย้ำอีกครั้งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหกเมษายนเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมสิบหกเมษายนซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งสอง สองหกแล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งสอง สองหกแล้วก็หนึ่งสี่เม็ดเดียวคือหนึ่งหกหกหนึ่งการซื้อหนึ่งหกก็ซื้อสิบเก้าไว้ด้วยเด้อ นะครับสามตัวมีสองหกหนึ่งแล้วก็หนึ่ง หนึ่งหกสี่ สองหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกสี่เด้อพี่น้องเด้อติดหาหนึ่งแปดไปหน่อยๆนะครับแต่ชอบที่สุดเลยคือสองหกหนึ่งตัวเดียวเลยในใจตัดเล่นชุดนี้นะครับชอบที่สุดแล้วส่วนการสรงน้ำปู่นะครับเมื่อเรามาถึงนะครับเราก็จุดธูปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ตามศรัทธาแหละครับจุดธูปเสร็จเดินวนก่อนสามรอบครับเดินวนเสร็จไหว้ขอพรอะไรเสร็จปั๊บบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วขอพรเราก็มาสรงน้ำปู่ได้สรงน้ำปู่เราจะมีขันหรือว่ามี อ่าคุนะครับให้เราตักใส่เต็มๆแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็เราถือไปอย่างเงี้ยถ้าการสงก็ จะมี ต้องส่งพระก่อนพระพุทธเจ้านะครับเนาะก็อธิษฐานกันเด้อ อธิษฐานเอาเด้อจะเห็นปั๊บตักปั๊บนะสงได้เลยครับ ให้เกิดให้เกิด อันไม่เก็บภาพไปนะภาพภาพนิ่ง อ่าสรงน้ำพระสองฝั่งก่อนนะครับเนาะ เก็บภาพตอนสรงน้ำให้เนี่ย นะครับเนาะสงพระสองฝั่งก่อนนะครับแล้วก็สงพระสงฆ์ทีนี้พระสงฆ์เสร็จค่อยสงองค์ปู่องค์ย่านะครับ
สำหรับการไลฟ์นะครับผมต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่า เรื่องมีปัญหาที่แล้วนะครับ ขออนุญาตจอดแค่ตอนนี้นะครับ
นะครับแล้วก็ส่งพระสงฆ์แบบนี้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดีครับ
พอสงเสร็จนะครับก็ไปที่องค์ปู่นะต้องขออธิบายก่อนว่าตรงข้างหน้านี้มีปู่ อะไรบ้างนะครับถ้าปางมนุษย์ที่เราเห็นนี้ก็คืออันนี้องค์ปู่ศรีสุโธใครที่ไปคำชะโนดจะรู้นะครับอันนั้นองค์ย่าศรีปทุมมานะครับเนาะกล้องมือกล้องกับหันไปแน่มือกล้อง อันนั้นองค์ย่าศรีปทุมมานะครับเนาะแล้วก็ องค์ข้างหลังเก้าเสียนนั้นก็คือองค์ปู่องค์ดำนารายณ์นคราชนะครับอันนี้ก็องค์ดำแต่เป็นองค์ดำนารายณ์นคราชคู่พ่นน้ำนี่คือประธานของเรา สีทององค์ปู่อนันตนคราชสีขาว องค์ย่าอุสาอนันตวดีนะครับเนาะ ส่วน องค์นี้สีทองทองนี่พญามุจลินนะครับ น่ะนี่คือตรงนี้ส่วนสีลุ้งใหญ่ๆของเราก็คือปู่คันแต่สีเทวานคราชตรงจุดนู้นเป็นปู่องค์ดำ นะครับองค์ย่ามณีจันทาแล้วก็องค์ปู่เวทนะครับเนาะส่วนในถ้ำที่ทุกคนเห็นนะครับ อ่าองค์ปู่ผู้ชงกับองค์ย่าทองคำนะครับในถ้ำเด้อพี่น้องอ่าจะได้รู้นะครับพอสงพระสงอะไรเสร็จเราก็สงปู่อธิษฐาน สงได้เลยครับเนาะน้ำนี่ก็สามารถเอามา เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับสงองค์ปู่องค์ย่า
อย่าลืมครับตอนนี้เราสวดคำถวาย
องค์ไหนที่เราคิดว่าเราอยากสงเช่นองค์ใหญ่ก็เดินสงเลยสาดขึ้นไปให้ปู่
พามาดูสาธิตการ
นะ เดี๋ยวตรงนี้เอาปืนสีหน้ามาให้ยิงพร้อมมันนะอ่ะแล้วก็องค์ปู่เวทอะไรนี่สงได้หมดนะครับนะอ่าร่มเย็นร่มเย็นนะครับเนาะ
สรงน้ำปู่นะครับผม มาอยู่ตรงนี้นะครับขอสง
เอา ผู้ใดผ่าแดงปูไข่ปูนี่ที่งามแบบผ่าแดงสีแดง โอ้สีนี่กับมีบ่
อืม
สบายปูงดำนี่งามจริงนี่
ระวังโค
นะครับเนาะสูงเสร็จอู้พี่น้อง
นี่ก็เขาก็สงนะครับ
ให้จุดไว้บูแปดสอง <laughs> อันนี้มะหูเด้อ
อาจารย์น็อตตี้อาจารย์น็อตตี้ทัก
เออ เออเออแปดสองอะไร
แปดสอง
สองศูนย์บ่สองอะไรอ่ะ โอ้โหเด้อคนจุดไว้เด้อครับเด้อพี่น้อง
สองสองหรือเปล่าอาจารย์
เออแปดสองสองนะพี่น้องเอาลองเบิง เออ
อืมพูดดีๆด้วยครับ
เราก็สามารถเดินส่งได้เลยองค์ปู่เวทองค์เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม โอ้
ก็เอารูปองค์นี้นะ
องค์เล็กองค์ใหญ่นะครับมีหมดนะครับ มีหมดนะครับ นี่สาธิตการ สงฆ์นะครับเวลาเรามา
ครับองค์ใหญ่ก็ส่งได้นะครับแล้วก็ทั่วๆไปองค์
ที่ตำหนักนะ
องค์ย่าอะไรอย่างเงี้ยปั๊บแล้วก็หรือว่าองค์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสามารถส่งได้หมดนะครับเนาะในทางปู่แล้วก็ฝั่งของนู้นฝั่งนู้น ก็จะมีตรงหน้าปู่ใหญ่ตรงต้นโพเนี่ยก็มีอีกชุดหนึ่งเราก็สามารถไปตักอยู่นู่นหรือเดินเข้าไปส่งในถ้ำได้ในถ้ำนี่ต้องไปส่งเพราะในถ้ำคือเจ้าของสำนักตัวจริง
ครับครับผม
ส่งได้ไหมครับปูใหญ่
ได้ครับได้ครับเราเราก็ถืออย่างนี้เข้าไปนะครับเนาะ
กับปูแมม อ่าครับ
ในถ้ำก็คือปู่ใหญ่แล้วก็พ่อผมอาจารย์คนก่อนคือท่านอาจารย์แหม่มนั่นแหละ ต้องเหมาะกับการไปส่งครับเพราะก็ไม่ต้องไปเทหลายเด้อเดี๋ยวเพิ่น
ก็สง สงนิดๆเนาะ
ครับส่งนิดๆเพราะว่าเดี๋ยวจะเปียกตื้นไปนะครับในถ้ำนะแต่ข้างนอกนี่ส่งได้เต็มที่ครับองค์ปู่ใหญ่ตรงนั้นตรงฝั่งพี่น้อยส่งได้หมดยกเว้นในห้องกระจกห้ามเข้าไปส่งนะครับเด้ออ่าห้องกระจกไม่ส่งแล้วก็ฝั่งองค์ปู่องค์ดำก็จะมีอีก
ไม่เกี่ยวด้วย
ชุดน้ำ
เรามีถัง
น้ำเนี่ยก็จะ
บริการ
เข้าทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเอาใส่หัวได้เลยนะใส่น้ำอกเดี๋ยวขาดดอกคูณเด้อเอาดอกคูณมาใส่เดี๋ยวใกล้ๆมืองานจังเอาดอกคูณมาใส่เด้อ
คือ ใน
คำคูณเป็นยังคือใส่ดอกคูณคำคูณครับพี่น้อง
ในวันนี้ มาสงได้ทุกวัน
แล้วก็องค์ปู่องค์ดำปีนี้จัดให้สงเป็นปีแรก กับองค์ย่ามณีจันทาปกติ จะไม่ได้ให้สงปีนี้เป็นปีแรกองค์บริวารเดินสงได้เลยคิดว่าองค์ใด
ปีแรก สง
ย่านองค์ใดฮ้อนสงให้เล้าหลดแล้วสิได้เย็นพี่น้องการส่งน้ำนี่ก็เหมือน
สูงดำ มันจันทร์
เฮ็ดให้ร่มเย็นซุ่มเย็นชีวิตเฮาก็ได้ได้ ร่มเย็นด้วยกันแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออก นะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกเหมือนเขาอาบน้ำนี่สงน้ำนี่ล้างสิ่งบดีล้างคราบสกปรกล้างความชั่วร้ายออกนี่คือการสรงน้ำปูนะฮะที่ความหมายที่นี่นะและก็เอาความลมเย็นชุ่มเย็นนี่ให้เจ้าของให้ชีวิตชีวิตเราสิ่งที่ขาดไม่ได้นี่เขาบอกว่าอดข้าวนี่
เราก็เริ่มมาตั้งแต่สมัย
อดได้เป็นเดือนบ่
นู่น คือตอนนี้
แต่น้ำนี่ขาดไม่ได้นะพี่น้องขาดจากมือก็เสียชีวิตแล้วนั่นก็เลยเป็นการชำระสิ่งชั่วร้ายออกคือวิธีส่งน้ำปูส่วนใครที่อยากมาส่งอาจารย์ก็แจ้งอาจารย์เขาก็นั่งตักใส่มือกันนี่แหละอาจารย์ก็จะส่งขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็เป็นเด็กน้อยนะฮะหลายคนก็ถามว่า ทำไมเรียกตัวเองว่าอาจารย์นะครับเรียกลูกเรียกอะไรก็ได้ผมไม่ได้จบอะไรมาผมจบแค่ม ห้าครึ่ง นะครับเนาะตอนที่ผมเรียนอ่ะที่เขาได้เรียกผมอาจารย์ก็คือผมอยู่กับแฮร์รี่พอตเตอร์สมัยนั้นนะครับก็จบมหาลัยออกฟอร์ดกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเวทมนต์เนี่ยเรียนกับลาบราดอร์ <laughs> ดับเบิลดอร์ เออแต่เขาเรียกกับดับเบิร์นดอผมเรียกกับลาบดอครับ อืมหมา <laughs> นะครับ ก็คือเป็นความเชื่อการที่เขาเรียก ผมก็ไม่รู้เป็นอาจารย์ด้านใบหวยนะก็เรียกไปอย่างนั้นแหละนะครับเนาะจริงๆก็เป็นมนุษย์ธรรมดาครับ ส่วนหวยต้องย้ำถ้ามีสติและสมองฟังคลิปนี้เป็นเพียงแนวทาง ไม่รู้ว่าออกตัวไหนครับ ถ้ารู้ก็รวยไปแล้วนะครับเนาะเออเนาะใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ผมขอร้องแหละชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าด่าแล้วชีวิตดีขึ้นด่าเลย ถ้าด่าแล้วไม่ดีขึ้นไปหาเหตุเบียดซะ ด่าไปชีวิตก็ว่าได้เกิดประโยชน์อย่างหรอกครับด่าไปผมไม่รับผมมีความสุขตัวเองอ่ะยังไม่มีความสุขถ้ามีความสุขไม่ด่าคนอื่นนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ สิบ ถึงสิบแปดนะครับส่งน้ำปู่แต่เริ่มส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้วันที่สิบหกงานใหญ่ครับงานมาลัยสงกรานต์ปีที่สามเอนุชาดาวฟ้าบินบ่ายสามโมงจนถึงสามทุ่มขอเรียนเชิญทุกคนนะครับเอาซ่องกับน้ำมานำเด้อครับเด้อพี่น้องเอาแป้งมานำนะครับเนาะเปียกแน่นอนแล้วก็มีอุโมงค์น้ำมาส่งน้ำอาจารย์มาส่งน้ำปู่
มาสนุก มามาสวนน้ำ
นะมาชำระสิ่งชั่วบดีออกจากชีวิตไปนะครับเนาะ ก็ขอให้สิบหกเมษายนนี่ ถึงเลขแล้วก็ขอให้ทุกคนที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเนาะส่วนช่วงสงกรานต์ อาจารย์จะลงเร็วขึ้นก็ประมาณช่วงบ่ายก็จะเห็นแล้วน่าจะบ่ายโมงอย่างนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับเนาะหรือว่าถ้ามาไวได้ก็จะ สิบเอ็ดโมงก็อาจจะเห็นหรือว่าเที่ยงหรือว่าบ่ายเอาเอาเป็นว่าช่วงบ่ายแล้วกันที่อาจารย์จะเข้าสำนักนะครับเนาะอ่าก็จะมาไวขึ้น
คือเริ่มบ่ายนะครับเริ่มบ่าย จะเร็วขึ้นครับ
นะครับเนาะ ก็จะได้พบกันจะได้วอ อ่าได้มาเห็นกันนะครับเนาะอ่ะขอเรียนเชิญทุกคนครับไว้เจอกันนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพถูกรางวัลใหญ่ให้มีเงินกลับ กรุงเทพเด้อพี่น้องมาที่นี่สาธุพี่น้องครับสวัสดีครับ
กลับมาบ้านนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ตังกลับบ้านนะครับ
ครับสวัสดีนะครับ
มาวันไหลนะครับวันไหลคือวันที่สิบหกนะครับ
ได้เลยวะ
อีกเที่ยวนะครับอีกเที่ยว